ถ้าชอบรสน้ำเต้าหู้ฟักทองและรสมะพร้าวอ่อน ห้ามพลาดเค้กชั้นฟักทองมะพร้าวอ่อนนี้เด็ดขาด สีสันสวยงามน่าทาน กลิ่นหอมชวนลิ้มลองวิธีทำง่ายแค่ดูครั้งเดียวก็ทำได้ เริ่มจากปอกเปลือกฟักทอง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ควรเลือกฟักทองแก่จัด สีจะสว่างสดใส และให้รสหวานหอมมากกว่า นำไปนึ่งให้สุกก่อน หลังจากนึ่งเสร็จค่อยชั่งน้ำหนัก ฟักทองนึ่งสุก สองร้อย กรัม ใส่ลงเครื่องบดเนื้อ เติมน้ำเปล่า ห้าร้อย กรัม ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ปรับความหวานตามชอบ ฟักทองนึ่งสุกจะบดง่าย ถ้าต้องการเนียนละเอียดให้กรองอีกครั้ง ใส่แป้งทำขนมชั้น สามร้อย กรัม คนจนแป้งละลายหมด ส่วนแป้งสีเหลืองพร้อมแล้ว ต่อมาเป็นส่วนแป้งสีขาว ทำง่ายกว่ามาก ใส่น้ำมะพร้าว สามร้อย กรัม นมสด สองร้อย กรัม ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยผงมะพร้าว สามร้อย กรัม คนจนเนื้อเนียนเรียบ ตอนนี้ได้แป้งสองสีพร้อมนึ่ง เริ่มขั้นตอนการนึ่ง รอน้ำต้มเดือดก่อนเริ่มนึ่ง ชั้นแรกและชั้นสุดท้ายใช้แป้งสีเหลือง จะทำให้ดูสวยงามกว่า นึ่งชั้นแรกไฟปานกลาง สาม นาที ชั้นสองใส่แป้งสีขาว ปิดฝานึ่งต่ออีก สาม นาที สลับชั้นแป้งจนครบทุกชั้น ชั้นสุดท้ายนึ่ง สิบ นาที ถ้ายังจำขั้นตอนไม่ได้ กดไลค์และเซฟวิดีโอนี้ไว้ เวลาอยากทำจะได้เปิดดูได้ทันที เมื่อนึ่งเสร็จแล้ว รอให้เย็นสนิทก่อนแกะออก ว้าว สีสันสวยงามมาก มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ดู เหนียวนุ่มหอมกลิ่นฟักทองมะพร้าว ถูกใจทั้งผู้ใหญ่และเด็ก